เอาล่ะสวัสดีทุกๆคนนะครับแล้วก็ขอต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่เกม BleachBraveSouls กันด้วยนะครับสำหรับในวันนี้นะครับตู้ rerun ของไอหนูจีเซลมาแล้วนะครับก็จะมีจีเซลแบมบี้แล้วก็จิรุจินะซึ่งจิรุจิกับแบมบี้ผมมีแล้วนะวันนี้จะมาเปิดขำๆนะครับเปิดไม่เยอะนะแค่ร่วมสนุกนะครับหวังว่าจะได้จีเซลนะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะได้หรือเปล่ามา เออ <laughs> ใช้ดวงล้วนๆ step ที่หนึ่งได้ลุ้นหน่อยโอเค ขอซับอิง โอ้แบมบี้มาเพิ่ม อืมนะก็ยังดีนะครับสงสัยแบมบี้นี่รักผมมากเลยนะฮะ <laughs> เออถึงจะว่าขนาดไหนก็ก็ยังรักผมนะ <laughs> เออ มีไอ้หนูจีเซลไหม เฮ้ย แบมบี้มาแล้วเนี่ย จีเซลต้องตามมาแล้วล่ะอืมแบมบี้มาแล้วจีเซลต้องตามมาแล้วมา step ที่สอง step สุดท้ายละนะครับมา สองพอนะครั้งนี้เราเปิดสองพอโอ้โหเงียบๆแบบนี้ แห้งครับ <laughs> เงียบๆแบบนี้ก็แห้งนะโอเคนะครับร่วมสนุกสองดอกพอนะครับเพื่อนๆได้เปิดกันหรือเปล่านะเปิดได้ตัวอะไรก็บอกกันได้นะในสอง step นี้ผมถือว่าผมโอเคนะผมคุ้มนะเออสอง step ได้หน้าตู้หนึ่งตัวนี้ผมก็ยอดเยี่ยมแล้วนะแต่ว่า พ่อหนุ่มคนนี้ยังไม่ออกให้ผมเลยจีเซล <laughs> อยากได้ไหมก็อยากได้นะครับเพราะว่าคือมันเก่งนะในการสังหารยมทูตระยะไกลนะครับตัวทดแทนเนี่ยก็ห่างชั้นกันเยอะแต่ว่าคอนเทนต์เหล่านั้นเนี่ยผมยังพอไหวอยู่นะครับก็เลยแบบไม่ได้รีบร้อนขนาดนั้นแต่ถ้าเกิดได้มามันก็ช่วย ไอ ดี ผมมากอะนะมันก็ช่วยแบบให้เก่งมากแต่ว่า ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่าสุ่มไปจะออกหรือเปล่านะกลัวสุ่มเพิ่มไปเยอะๆแล้วไม่ออกนี่ก็ อาจจะหน้ามืดได้ <laughs> โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับขอบคุณคนดูทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมกันนะฝากกันกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับแล้วก็ตอนนี้ทางช่องของผมเนี่ยมีการเปิดระบบสมาชิกเนาะเพื่อคนไหนที่ต้องการจะ support ช่องผมแบบมีค่าใช้จ่ายรายเดือนนะครับเริ่มต้นเพียงเดือนละสามสิบห้าบาทก็มาเป็นสมาชิกช่องผมได้นะครับถ้าเกิดคลิปวิดีโอนี้ผมพูดจาผิดพลาดประการใดไปก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆด้วยนะไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ